สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับ ในวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะครับ สักครู่นะ จะแต่งทรงผม อ้าววันนี้นะครับเป็นเรื่องที่ เราโอ้โหเป็นซีรีส์ที่ อยู่กันมายาวนานสำหรับคำยืมนะครับภาษาต่างประเทศในภาษาไทยนะเราไล่มาตั้งแต่ไทยแท้ จีนอังกฤษ บาลีสันสกฤต มีอะไรนี่ข้อสุดท้ายเป็นเขมรนะครับโอ้โหยาวนานมากจนครูโอ๊ตไม่รู้จะใช้ปกสีอะไรจนต้องมาใช้เจ้าสีซีดๆอันเนี้ยนะครับก็คือมันเรื่องนี้มัน เรื่องใหญ่นะครับเรื่องยาวนะเก็บคะแนนเยอะมากนะครับใครพลาดงานเก่าก็ทักมาถามได้ นะครับทีนี้เรายังอยู่ในคำยืมนะครับเป็นคาบสุดท้ายแล้วก็จริงแต่เรื่องนี้ค่อนข้างจะ คิดว่ามันน่าจะใกล้ตัวนะ เราอาจจะมองว่าไกลตัวนะสำหรับคำยืมภาษาเขมรนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยคำยืมภาษาเขมรเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากมีอยู่ รอบๆตัวเราเยอะมากนะครับ ยกตัวอย่างก่อน ไปโรงพักเดินไปหน้าสน.เนี่ยไปหน้าสน.หน้าสน.ที่ซอยเราเนี่ยนะเจอตำรวจ คำว่าตำรวจนะครับก็เป็นคำมาจากภาษาเขมร นะ ตำรวจไม่ใช่คำไทยหรอครูโอ๊ตไม่ใช่นะครับเป็นคำมาจากภาษาเขมรมาจากภาษาเขมร หรือ เวลาเรียนหน้าห้องเนี่ยเวลาเรียนหน้าห้องเรียนนะก็จะมีที่ครูโอ๊ตใช้เขียน กระดานก็มาจากภาษาเขมร นะครับหรือผลไม้เหลืองๆที่รสชาติหวานๆนะครับ คล้ายๆทุเรียนขนุนนะครับขนุนเป็นภาษาเขมร ทำไมหลายคำดูคุ้นเคยจังแต่เป็นคำยืมภาษาเขมรต้องบอกก่อนว่าเป็นการยืมนะครับนะเราเอาคำเข้ามาใช้นะครับแต่ไม่ใช่เอาภาษาเข้ามาใช้นะครับ เอามาดู ไปกันเลย คำยืมภาษาเขมรนะครับ เขมรก็คือกัมพูชานั่นแหละนะครับ ธงอย่างนี้นะ ภาษาเขมรนะครับเป็นคำโดดลักษณะคล้ายๆ จะคล้ายๆกับคำไทยก็คือ คำคำหนึ่งเนี่ยสามารถคล้ายๆไทยกับจีนนะก็คือสามารถสื่อคำได้สื่อความหมายได้ในคำคำเดียวของมันนะครับ ไม่ต้องไปอาศัยรวมกับคำอื่นนะจัดอยู่ในตระกูลมอญเขมรนะครับนะ มอญเขมร คำดั้งเดิมส่วนใหญ่นะครับก็เป็นคำพยางค์เดียวนะครับ ก็คือเหมือนของไทยคล้ายๆของไทยแต่ปัจจุบันนี้ คำเขมรก็มีการพอเรายืมมาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนรูปแบบของมันนะครับส่วนมาก หลายพยางค์ก็มี เยอะแล้วนะครับถือเอาการเรียกเข้าประโยคเป็นสำคัญนะครับเช่นเดียวกับภาษาไทยแต่มีลักษณะบางอย่างต่างไปจากไทยนะครับ มีข้อสังเกตที่ชัดเจนมากนะของภาษาเขมรนะดูชัดเจนมากแล้วก็แยกง่ายมาก บางคำจะสังเกตว่าเฮ้ย คล้ายๆคำไทยเลยแต่ดูแล้วดูออกง่ายมากนะครับ ภาษาเขมรนะครับมักเป็นคำควบกล้ำนะ ดูคำนี้ มักเป็นคำควบกล้ำคำว่ามัก แสดงว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมด แต่มักเป็นคำควบกล้ำเห็นคำควบกล้ำปุ๊บ ให้ปักธงทันทีว่ามันอาจจะเป็น นะครับ มันอาจจะเป็นคำเขมรนะครับในที่นี้โค้ชยกตัวอย่างไกรซึ่งมาจากไกรทองเนี่ยนะ หรือ เปลี่ยนสีน้ำเงินดีกว่า ขลังคือของขลังนะครับปรุงปรุงปลายนะครับตรงเพลาคราวนี้ว่าเพลานะลูกเพลาตัวนี้แปลว่า เพลาล้อนะครับนะเป็นชิ้นส่วนหนึ่ง ในรถ แล้วก็ตรวจนะครับตรวจคำนี้ก็เป็นคำภาษาเขมรเฮ้ยหลายคำดูคุ้นเคยมากเลยแต่เป็นคำพอเป็นควบกล้ำปุ๊บให้ตั้งข้อสังเกตไว้เลยมันอาจจะเป็นคำเขมรนะครับ หลายคำดูคล้ายๆคำไทยมากเลยนะครับแต่เป็นคำเขมรนะมักเป็นคำที่มีอักษรนำนะครับเห็นอักษรนำเนี่ย ให้คิดก่อนทันทีเลยเป็นเขมรแน่นอนอักษรนำคืออะไรล่ะอ้าวมาดูเช่น จมูกโฉนด เสวยสนานเสด็จ ถนนเฉลียวเห็นภาพไหมจะมีการนำเอา คำ เอาพยัญชนะตัวหนึ่งมานำเพื่อให้ออกเสียงของตัวมันด้วยนะครับเช่นอันนี้เอาจอจานมานำก็ออกเสียงจะ เอาชอชิงมานำก็ออกเสียงฉะ เอาสอเสือมานำออกเสียงสะนะครับก็จะมีพยัญชนะต้น2ตัวเพราะเป็นอักษรนำถูกไหมนะครับ โฉนดเสวยสนานไม่เหมือนคำควบกล้ำนะคำควบกล้ำออกเสียงเป็นเสียงเดียวนะครับไกรขลัง ปรุงนะครับออกเป็นเสียงเดียวแต่พอเป็นอักษรนำจะออกเป็นสองเสียงเห็นไหม ออกเสียงเป็นสองพยางค์ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะเป็นพยัญชนะต้นสองตัวแต่ออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับคำควบกล้ำจะเป็นพยางค์เดียว คือออกรวบไปเลย นะครับ อย่างอันนี้ก็เราก็ไม่อ่านตรวจถูกไหมเราอ่านตรวจตรวจนะครับ อันนี้จะออกเสียงสองพยางค์ก็คือโฉนดเสวยสนานเสด็จถนนเฉลียวเจอลักษณะนี้เป็นคำ เขมรแน่นอนนะครับยืมจากเขมรนะครับเหมือนเดิมมัก นั่นแปลว่าไม่ทั้งหมดนะครับแต่ให้เจอเหล่านี้นะให้คิดไว้เลยว่ามีโอกาสใช่คำเขมร ต่อไปมักไม่ใช้รูปวรรณยุกต์นะไม่ใช้รูปนะครับไม่ใช่หมายถึงเสียงนะแต่มักจะไม่ใช้รูป ย้อนมาดูคำเหล่านี้ก็ได้นะครับจะเห็นสังเกตว่าแต่ละคำเนี่ยไม่มีรูปวรรณยุกต์โชว์ออกมาเลยไม่มีไม้เอกไม้โทไม่มีเลยนะครับนะมักไม่ใช้รูปวรรณยุกต์นะ ต่อไปมักจะสะกดนะ สะกดด้วยจอยอรอรอนะครับสะกดหมายถึงอยู่ท้ายนะครับนะ มักมีจอรอรอยอจอรอรอยออยู่ท้ายนะครับ พระเดช พระเดช บำเพ็ญนะครับกำธร ทกล ตรัสทูลขจรเจริญนะครับนะเหล่านี้นะถ้าเจอคำเหล่านี้เป็นตัวสะกด มันคือคำเขมรอันนี้ค่อนข้างจะแน่นอนนะครับนะอันนี้ค่อนข้างจะแน่นอน นะพระเดช บำเพ็ญกำธรทกลตรัสทูลขจรเจริญ นะครับ จะเห็นได้ว่าจะสังเกตได้ว่าคำเขมรเนี่ยมันไม่เหมือนคำไทยเลยนะมีลักษณะเดียวที่เหมือนคำไทยคือเป็นคำโดดเหมือนกันนะแต่ละคำมีความหมายในตัวเองเหมือนกันแต่ สิ่งที่สำคัญคือ มันดูง่ายมันดูออกง่ายมากนะครับนะคล้ายๆคำไทยแต่ดูออกง่ายนะครับ เนี่ยเห็นไหม ย่อหญิงอยู่ท้ายรอเรืออยู่ท้ายคำเหล่านี้สะกดนะครับตัวเหล่านี้มันจะมาสะกดนะ ต่อไป คำสองพยางค์มักขึ้นต้นด้วยกำดำจำขำตำแล้วก็ให้อีกสองนะคือบำบังบันนะครับนะให้บอยไม้พิเศษมาสองตัวคือบังหรือบันนะครับนะ อาทีนี้มาดูอัมก่อนนะพวกอัมมาดูพวกอัมก่อน บำเพ็ญนะบำเพ็ญก็บำเพ็ญกุศลอะไรก็ว่าไปนะครับนะบำเพ็ญแปลว่าการทำให้ได้บุญนะครับคือการบำเพ็ญนะ บำบัด บำบัดกายภาพบำบัดนะครับคือทำให้ดีขึ้นนะครับบำเหน็จเนี่ยเป็นชื่อของเงินชนิดหนึ่งนะครับที่เราจะได้ตอนที่อย่างสมมุติโค้ชเกษียณอายุนะก็จะได้เงินบำเหน็จคือเงินตอบแทนในช่วงสูงอายุนะครับ นะ แล้วบำบวงนะครับหรือสระอำตัวอื่นนะกรรมก็เช่นอะไร กำเนิดนะครับดำเช่นอดำอะไร ดำเนิน ได้หมดนะ จำอะไร จำเป็นนะครับ เห็นคำเหล่านี้พวกอำสระอำอยู่หน้าแน่นอนนะครับเป็นคำเขมรตำอะไรดี ตำรวจนะครับ เป็นคำเขมรแน่นอนนะอีกสองคำคือบังกับบัน ค่อยๆดูนะ บังคับนี่บังคมเนี่ยถวายบังคมเนี่ยนะ บังเหียนบังเหียนนี่ เคยเห็นเขาขี่ม้าไหมลูกสมมตินี่เป็นม้านะ บนวาดม้า ปึ๊บวาดม้า เท้าเหมือนคนเลย ทำไมไม่เอารูปมาให้ดูอ่ะ เปิดให้ดูดีกว่าง่ายกว่า รู้จักไว้ บังเหียน นี่เรามีเทคโนโลยีนะครับ search ให้ดูกันแบบสดๆได้เลย เอาบังเหียนนะครับคือเจ้าตัวนี้ นะ เนี่ยคือตรงนี้นะครับคือสายที่คล้องจมูกม้าตรงนี้นะครับมันเอาไว้บังคับให้ม้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะ เนี่ยเวลาใส่หน้าม้าเนี่ยมันก็จะเป็นงี้นะครับนะ ให้เวลาครับดึงปุ๊บคอก็เลี้ยวม้าก็จะรู้ว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะเรียกว่าบังเหียนนะ ต่อไป บังเกิดบังคนบังอาจนะครับนะคำว่าบังต่อไปบันนะ บันไดบันโดย บันเดินบันลือคำนี้อีกอ่ะ บันเทิง อะไรได้อีกบันประมาณนี้นะครับนะ ถ้าเจอคำเหล่านี้นำหน้านะครับนะนำหน้านะ เป็นเขมรแน่นอนนะครับ เป็นเขมรแน่นอนนะนำมาจากเขมรแน่นอน นะ ทีนี้ มีตัวอย่างให้ดูนะครับตโนดในหนังสือก็จะมีนะตโนดก็จะอยู่ ในต้นตาลนะครับอยู่ ใน section ของ เป็นอักษรนำถูกไหมตโนดนะครับทรายนี่เป็นคำควบกล้ำนะคำควบกล้ำเป็นควบกล้ำไม่แท้นะครับอันนี้ตำรวจนี่เห็นไหมสระอำนำหน้านะตำราเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ยกตัวอย่างคำว่าตำรานะครับตำราก็คืออะไรอ่ะหนังสือที่เราใช้เรียนนะคือตำรานะครับขจรนี่ดอกขจรนะครับเป็นคำเขมรเหมือนกันนะครับคำจร กำเดานะครับกำเดาเลือดกำเดาไหลออกจากจมูกเวลาร้อนเนี่ยนะครับนะเกิดจากเส้นเลือดฝอยบริเวณจมูกแตกก็กลายเป็นเลือดกำเดานะครับเป็นคำเขมรนะครับมาจากเขมร อ้าวทีนี้มาดู การบ้านของเรานะครับโค้ชมี ช้อย เป็นวันนี้เป็นช้อยเลยง่ายๆเลย5ข้อเวลาเขียนตอบก็ตอบงี้เลย อ่ะข้อ1กอไก่ ข้อ1ข้อ1กอไก่ ข้อ2ปอปลาอะไรก็ว่าไปนะครับนะนี่ไม่ได้ใบ้นะไม่รู้นะถูกหรือเปล่านะ อย่าทำตามนะ ครับแต่เวลาเขียนตอบเขียนแบบนี้เลยให้เขียนแบบนี้เลย นะไม่ต้องมาเขียนลอกโจทย์อะไร วุ่นวายนะครับให้เขียนแค่นี้เลย แต่ต้องอ่านทุกข้อนะครับนะเพราะ ตัวหนังสือค่อนข้างเยอะ ดูค่อยๆดูไปนะครับมันจะตรงกับหลักเกณฑ์ที่โค้ชพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะมีแค่5ข้อนะมีแค่5ข้อ เพราะว่าเรื่องนี้ถามว่าทำไมมีแค่5ข้อเพราะว่าเรื่องนี้เก็บคะแนนมาเยอะแล้วนะครับทั้งตั้งแต่ไทยแท้ยันตั้งแต่ไทยแท้จีนอังกฤษเก็บคะแนนมาหมดนะครับแล้วก็มาเป็นสันสกฤตบาลีจนมาถึงคำยืมเขมรเนี่ยนะครับนะก็มีการเลยเก็บคะแนนเลยเอาแค่5ข้อพอนะครับอ้าวอันนี้1 2 3นะ ต่อไป4 5นะครับแล้วอย่าลืมท้ายงานเขียนชื่อมาด้วย แต่นี้ครูเห็นบางคนใช้แบบว่า เขียนชื่อใส่กระดาษ แล้วพอทำงานเสร็จก็เอากระดาษวางแล้วก็ถ่ายรูปได้เหมือนกันนะครับ สุดยอดมากเยี่ยมมากนะ วันนี้นะครับ ใครไม่เข้าใจในเรื่องของคำยืมภาษาเขมรนะครับ การยืมภาษาเขมรมาใช้ในภาษาไทยนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ การบ้านงงตรงไหนนะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะครับ วันนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ